อืม
เป่าหัวนะหมดจุก
อืมเป่าหัวเนาะ ดวงตาเพิ่นหากะสิให้เมื่อกี้นี่
ก็ให้กี้นี่ออกปุ๊บเลย
เออ
ไอ้ปั๊บ
ดวงตาหากะสิให้กี้นี่พ่อท่านได้จับซ้
หมดมือ
ตาบอกไปบ่
ำดวงตาเราเฮงเด้
จังได้ก็ขอขอบคุณขอบใจทั้งดวงตาเป็นหลายๆเนาะ
โดยพอได้ค่ายาหลานน้อยเด้
ยาลานน้อยมื้อนี้เนาะ
จ่ายค่ายาลาน้อยเลยพี่น้องเอ้ย
โดย โอ้ยเนาะ
ใจหลายๆทาง
แรงครับ
หมู่แม่น
มันอยู่ทางฝั่งไทยบ่เนาะ
แม่นฝั่งไทยโคราชบ่เฒ่า อืม
อ่าก็ขอขอบคุณขอบใจทั้งลูกกับผมมีหยังตอบบุญแทนคุณมีแต่คำเว้าคำจาเนาะ ให้อยู่เย็นเป็นสุขความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีอายุมั่นขวัญยืนเนาะ ให้อย่าพานม่านอย่าเบียดเดินทางไปไสมาไสก็ตลอดปลอดภัยเด้อเนาะอาญาเด้อเนาะ
โดยสาธุเนาะ
ทุเนาะ
พอได้ซอยเกื้อหนุนลูกหลานนี่แหละ
โดยเนาะ
มื้อนี้หลายคนไข้หวัดใหญ่บัดโคกโอ้ยสมาระบาดแท้
มีแต่บ้านโคกมาหาลูกหมอ
แม่นแม่นแม่นเบิ่งยานี่ก็มีเมื่อได้เบิ่งคำคำ
ดีนี่ยังมาหาลูกหมอทันอยู่นะ
โดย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 บ่ให้บ่ให้บ่ให้เรียนดีดีกว่าดีกว่านิดนึงกว่านิดนึง โดยโดยจะไหวพอจะไหว
จะไปพอจับแขนแขนไว้
มี มีนุ่มบ่มีนุ่มบ่
เอาน้ำมาไว้จ้ะ
โดยโดย
ใช่ดูดูดูใช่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 เดียวปังปลาเบิ่งนี่
เออเนาะบ่ให้เนาะบ่ให้เนาะ
อืมนี่นี่นี่
มันเก่งเด้อ
โอ้ยเนาะ
โอ้ยสาวผู้สาวหรือผู้บ่าว
สาวสาว
ผู้สาวบ่ สาวคนสวยเนาะ
สาวคนสวย
อืมสาวคนสวยแล้ว
ดียังมาทันลุงหมอเนาะนึกว่าลุงหมอปิดปากลุงเนาะ
อือหือมื้อนี้มื้อนี้ไปชมชั่วมือกัน สี่โมงห้าโมงปิดแต่มื้อนี้
อื ม
ก็เลยว่าเออว่างๆพักผ่อนนิดนึงก็เลยว่าบ่ได้ปิด
โด ย นึกว่าทางลุงหมอเพิ่นหนีไป สลองน้ำหมูเลยอ่ะใช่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 
ฟังบอกว่าฟังบอกว่าเด้อ
อืม อืม
อืม
เป็นไข้เป็นไข้
โดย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  พ่อเพิ่นมานั่งเบิ่งซื่อลูกล่ะ ซื่อ
ไข่สูงนี่เลยสามสิบแปด สามสิบเก้ามาได้เลย
อืมไข้ขึ้นสูงมาสามสิบแปดสามสิบเก้าลุงหมอว่ะ
กินนม กินนมมึง
อ่ะนุ่มนุ่มนุ่มอุ้มเอาจ้ะ
โดยโดยโดยมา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 
อ่ะมามามา นั่งลง เจ้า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 ลุงหมอแล้วกวดไข่อยู่ดุ
สามสิบเก้าปลาย
ป้าดโถ สามสิบเก้ากว่าพอดี
เอากินนมเอากินนม
อ่ะกินนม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 
ลูกมาทางนี้เด้อเด้อเด้อลูกมาทางนี้
ใส่ใส่ใส่
ไข่สูงแต่หน่อย
อืม
โอ้เด้อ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 
สาวคนสวยเอ้ย
อืม
เนาะ
โอ้ใช่ลูกใช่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 
พอพอพอ
ใช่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 
เด้อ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 
เฮ้ย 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 เฮ้ย
เบิ่งเบิ่งเบิ่ง
อืมขี้มูกไหลอยู่
เดี๋ยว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 หมอเจาะเลือด
อ่ะพี่น้องเอ้ยเนาะ ด่วนเลยมื้อนี้นะพากันมา หาลุงหมออีกแล้วพี่น้องเอ้ย
สวัสดีเจ้า
อืมกำลังดิ้นดังม่วนอยู่อันหน้าแม่ตุ้ยเนาะกินข้าวกินน้ำ ตุ่มโฮมกันอยู่หั่นแหละพี่น้องเอ้ย พอดีว่าว่าจันเพิ่นตำส้มตำสู่กันกินเนาะ กินอยู่ว่าหลานน้อยว่าไข่
มันมาให้กินยาได้ป้าตื้อเอายามาให้เธอกินแล้วอ้วกออก
อืม
บ่อยู่ให้นะ
อืม
คิงก็ฮ้อนบัดนี้
ไข่ก็สามสิบเก้าสี่สิบแล้ว
มาเซ็ตโตให้อีกก็บ่ลง
โอ้ยเนาะ ก็เลยพากันปะแม่ตุ้ยไว้กับเขาปัตเตอร์กับอาอินอาบุญเนี่ยพี่น้องเอ้ยน้องเชื่อเนาะอยู่หั่น พาเพิ่นมากับดวงจันทร์ ด่วนเลย โอ้ยบ่รู้
เออหมอขอขี้มูกได้ไหมนึงมา
อ่ะหมอก็ขี้มูกลงไหมให้ลุงหมอก็ขี้มูกไหม
เบิ่งมาเดี๋ยวนั่ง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 
นั่งลงลูกนั่งลง
จับหัวไว้นิดนึง
อืมอืม จับหัวไปเด้อ
เออ
ได้ละเบิ่งเบิ่งเบิ่ง
ขอขี้มูกหน่อยนึง
เบิ่งให้พ่อช่วยนะ
ให้พ่อจับอ่าเพิ่นบ่อยู่เลยพี่น้องเอ้ยเพิ่นให้เนาะ
ตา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 เบิ่งเบิ่งนี่เบิ่งนี่
อีตนเพิ่นเด็กน้อย
เออเดี๋ยวลูกละเอาไปไป
มาค่อยๆค่อยๆเอาแบะใส่แบะใส่
นี่เบิ่งนี่เบิ่งนี่เบิ่งนี่
จับไว้จับไว้จับไว้จะจะจะจับหัวไปไหนเออ
เออดิ้งลูกละเออ โดยโดยลูกละโดย อือ
พอพอพอแล้วพอแล้วพอแล้ว
อืมใช่ได้ไปเลยใช่ได้ใช่ใช่ได้ ออกมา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 ถ่าหมอเพิ่นหมอเพิ่นเจาะเลือดให้เกลียกๆพี่น้องเอ้ย เช้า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  อ่าพี่น้องเอ้ยเพิ่งเอ้ยมาเด้อ หมอเพิ่นเอิ้น พาลูกเลาะเพิ่นให้พี่น้องเอ้ย เอ้ยเช้าแล้วบ่ลูก เอาไปเด้อหมอเอิ้นเด้อ ลุงหมอเราเอิ้นเด้อ เพิ่นก็คือสิจัดยาให้แหละพี่น้องเอ้ยเนาะเพราะว่าเด็กน้อยเพิ่นคือสิบ่ได้ฉีดยาให้ดอกเนาะ โอ้ยนางอินเตอร์เพิ่น พอดีได้อัน เงินเฮง อันดวงตาเอาให้ พร้อมแรงกันแล้วนี่บ่จุกว่ะ พอดีได้เงินเฮงอันดวงตาให้มาจ่ายค่ายานี่
จ่ายค่ายาพอดีเลย
<coughs>
ได้เฮ็ดหยังนำหมู่ดอกมาจ่ายค่ายานี่แหละ
นะ โดยเช้าเด้อเด้อเด้อ เด้อ
ตาเบื่ออยู่
อืม
ฝากครูเพิ่นจ่ายค่ายาให้เช้าเด้อเพิ่นเด้อแล้วเอาเงินเฮงนำมาจ่าย
คนเราสิบ่ได้ซักให้คนซักมันเจ็บน้อย ยังยังยังคนเอา
เออ
เป็นอะไรก็
ได้ซักยาให้เพิ่นว่าซัก
ไปก็ไง
ยังน้อย
ยาให้
ทิ้งน้ำเก่าเลย
ซักเหรอ
ซักบ่
บ่สิบ่ซักสิยัดคนเอา
เออเพิ่นบ่ได้ซัก
คนสั่นอย่าเจ็บ
อืม โดยโดยโดยยันว่าซักนะตกใจว่าคือ
ซักมายันเจ็บเพิ่นว่ามันยังน้อยอยู่เพิ่น
แม่นเพราะว่าเพิ่นยังน้อยเลยเนาะ บ่ซักเด้อ
มันก็ได้หกเดือนปลาย
บอกเราได้บ่ว่าหกเดือนกี่นี่
บอกแล้วว่า
นี่แบบนี้นะ
หมู่ดินปีใหม่ตัวเองไข่บ่เนี่ยฮะ
เอาหมอยัดคนให้บัดนึงเด้อลูกเด้อ
บ่เจ็บบ่หรอก
เจ็บหรอกยัดคนบ่เจ็บ
นี่นี่นี่เบิ่งนี่นี่
เบิ่งเบิ่งเบิ่ง
นี่นี่
พี่ออกในทางหน้าเลยจอย
เบิ่งมือพอนี่นี่
เอ
เอาแล้ว
นอนไงนอนไง
ว่าไง
นอนไงถึงมันโอเค
รู้อะไรนี่
โอเค
นี่
หันไปอันน้องหมอแล้วเวียดเพิ่นอยากหยุดให้นอนพี่น้องเนาะ
เอาเอา
เพิ่นให้นอนวินนะ
นี่นี่นี่เบิ่ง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 นี่ยังเนี่ยพอได้ยังไงเดี๋ยว
เดี๋ยวก็พากันเมื่อบัดนี้ สาวเด้อไม่เด้อสาวเด้อ มาเอาเงินจ่ายค่ายาเพิ่นกันพี่น้องเนาะ เจ็ดแสนเก้าสิบเจ็ดพัน ประมาณ
มีบ่ค่ะ
ประมาณพันกว่าบาทอันนี้บ่ อันนี้บ่
ไม่ไหนแรกว่าจะเปิด
เจ็ดแสนเก้าสิบเจ็ด ใช่ได้เฮ้ยเจ็ด
เออเราบอกเลย
บอกเลยเรามาแจ้งกี่นี่ อ้าวถ่ายให้เราเบิ่ง
เจ็ดแสนเก้าสิบเจ็ด
อืม
ทำมาสามเทื่อกับซ้ำนี่แหละ
อืมเท่าไรน้องเชื่อกับสิประมาณเก้าแสนน้องเชื่อน่ะ
ยาซ้ำกับยาเดียวกันจ้ะ
น้องเชื่อกับสิประมาณเก้าแสนเก้าสิบเจ็ดสิขนาดใหญ่ ของเพิ่นก็เจ็ดแสนน้อยๆบริษัทยาเลย เดี๋ยวเราเอายามากินกับเบิ่งเอาได้ว่ายากินไม่ได้อะไรไม่ได้อะไร
ได้ยาแบบเดียวกันจ้ะ
ยาแก้ไขอย่างนี้ เป็นยังถามแล้ว ไข้หวัดใหญ่บ่จะให้เราเบิ่ง เมื่อนี้สาวแพทย์เราบ่อยู่เพราะว่าเราคือสิไปดินกันมาละ อยู่แต่ทานหมอเพิ่นพี่น้องเนาะ
เปิดตลอดก็
เอาละว่าปกติสิห้าโมงปิดแล้วล่ะป่ะ มื้อนี้ก็เป็นเวลา ทุ่มนึงเลยพี่น้องเนาะอันดีเท่าเรายังอยู่แล้วว่าเราว่างๆแล้วว่าบ่อยากไปไสแล้วว่ะอยากพักผ่อน นี่ขนาดเราพักผ่อนได้นี่
ยังมารบกวน
<laughs> เออยังมารบกวนแล้ววะ นี่คือเวลาพักผ่อนของเราบ่นี่เนาะ เราก็เลยอยู่เงียบๆซะนะมั่งขณะไปดินกับมวนชื่นกับหมู่ก็ยังบ่ได้พักผ่อนเนาะ <coughs> ถ่ายยานำ ท่านหมอเพิ่นแป๊บนึงพี่น้องเนาะสิพากันเมื่อบัดนี้มาหาเซ็ต ตรงเซ็ตโตเอาละคันมันฮ้อนก็ได้
เป็นเพิ่นอยู่คืนนี่ก็เที่ยวเสีย
เบิ่งเอาหั่นแหละ เพิ่นเป็นคนขี้ไข่บ่อยแน่พี่น้องเนาะน้องอีเตอร์เพิ่น
โยกมาย่อยเลยบ่อยู่บ่เศร้าเลยโยก
อืม เป็นคนอ่อนแอนะบ่ได้ก็เนาะ เป็นคนแบบลักษณะคืออันแม่เพิ่นตอนยังน้อย ได้ยินแม่ตู้ว่าว่าตอนคลอดเพิ่นใหม่ๆนั่นคิดว่าสิทิ่มได้แล้วว่ะ
เออ
เพราะว่า รักษาเอายากได้คนตะกี้นะพี่น้องนานเช้านานเช้าแล้วว่าเป็นคนขี้ขะเยอะนะพี่น้องหอบหืดแน่เป็นอันนั้นอันแน่เออ
เป็นเป็นไข้เป็นไอ เอาไปแล้วโซทีมแล้วเหรอ
แคปจอ แคปจอแล้วออกจากแอปแล้ว
โซทีมแล้ว
เออแล้วทางแม่ตู้กับพ่อตู้ว่าว่าโชว์ทิมเดียวแบบ
คือแบบกะสิบ่รอดแล้ว ได้แค่
แห้งเคี้ยวบ่ได้แล้วว่าสิตอนยังน้อยเพิ่นเป็นคนขี้ป่วยเรื่อยพี่น้องเนาะ
ได้แค่นั่นแหละ
เอาก็ตัวข้างมันเด้ ได้บ่ พอจันเพิ่นได้ถ่ายอยู่รถพู ค่ะแม่ตุ้ยเพิ่นได้ให้เบิ่งหลานถ่าแม่ตุ้ยเด้อกับป้าเตอร์ลุงจอยอยู่นาแม่ตุ้ยกันพี่น้องเอ้ยเนาะ
เรื่องมาทำปาก
พากันกินตำกันกินข้าวกันอิ่ม ที่แต่พอเพิ่งเพิ่นได้บ่ได้กินเพราะเพิ่นเมื่อบ้านแม่เพิ่น
อาจจะมาพวกมันเนี่ย
แล้ว จงไว้เพิ่นกินอยู่ได้ตะกี้ว่าสิ อันโทรหาพอไอ้นิวโทรหาให้น้าเพิ่งเข้าไปกินอยู่บ่ะ ออกไปกินน้าแม่ตุ้ยเพิ่นเด้อว่ะ
หากมาพวกมัน
มาว่าพาลูกมาหาหมอแม่
คุณเจ้ามาเนี่ย
อืมเพิ่นว่าไปใช้ลุงเพิ่นน่ะเอาก็ว่าพาลูกไปหาหมอว่ะ
บ่ได้จักเด้ บ่ได้จักคนหากับมาฮอด
อืม
พอดี ยังไม่ได้บอกเพิ่น
ใช้เช้าหรือบ่บอกให้ขึ้นรถน้ำลุงแล้วคือสิพอแล้วมั้ง เบิดได้แหละ <coughs>
นี่ก็สองจุดห้าตัวนี้หาซีซีแม่นหนึ่งหลอดเลยจำเลย
จากแพทย์เพิ่นมาแนะนำยาพี่น้องเลยเนาะ
แม่นบ่บอตัวนี้หาซีซีตัวนี้ก็สองจุดห้าตัวไม้จุดไหน เมื่อเฮือนไปกับถอดข้อมือตัวนี้ก็ได้แบบความง่ายของแม่แล้วก็ดึงเงินตัวนี้ขึ้นแล้วก็ป้อนเข้าปากค่อยๆบีบเขาเลยค่ะบีบเขาไปเลยย่านน้องเพิ่นสมัคร
ฟัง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 หมอเพิ่นเว้าฟังฟัง
มีแต่เมื่อเฮือนไปแม่นกินแต่สามอันนี่ตัวนี้ไปกินมื้ออื่นเริ่มกินมื้ออื่นตอนเช้า เพิ่นกินนมแล้วแล้วจึงเริ่มว่าเพิ่น
อืม
กินยาเด้อ
โดยอ่ะเพิ่นเบิ่งไง
แม่นหลังกินข้าวกินนมแล้ว
อาจารย์ จะเพิ่นเป็นไข้หวัดหยังบ่คะหวัดใหญ่นี่บ่
เป็นไข่ยัง
อืมเป็นไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์เอ
ไข่วัดง่ายใส่พันเอง
ช่วงนี้มันระบาดหลาย
แม่นหลายหลายบ้านเฮานะ
โอ้
หลั่งเล็กน้อยหลั่งไหลเข้ามา
ได้แฮง
ฮะอ่ามันก็บ่ได้แห้งแต่ว่าเด็กน้อยสิไข้ประมาณสองสามมื้อแต่มันสิติดกันง่ายเด็กน้อยลางเทื่อผู้ใหญ่ก็ยังติด
อืม แม่น เล็กน้อยติดกันเบิดสุคนเนาะบ้านเฮาขอบใจเด้อสมอ
โดย
โดยไปเมื่อบัดนี้พี่น้องเอ้ย
อยากไข้หน่อยหนึ่งพยายามเช็ดโตเช็ดหยังให้เพิ่น
โดย เมื่อแหละเราก็ปิดพอดีพี่น้องเอ้ยเนาะ
ตีทันเนาะเนาะ
ปิด อืมดีต่อทันแล้ว
ปกติแล้วก็ปิดได้เด้อนี่เนาะ
นั่นแหละ
ปกติเราปิดแล้วแล้วว่าแต่ว่ามื้อนี้อยากพักผ่อนแล้วว่ะมื้อนี้พักผ่อนนะอันนี้คือเราพักผ่อนของเราได้นี่นะ
พักผ่อนหน่อยได้นี่
เอาก็มารบกวนได้อีก
เอาเฮาว่าว่า นึกว่าอัน ลุงหมอไปเที่ยวฉลองน้ำหมูว่ะบ่แต่เก่าน่ะไปอยู่หรอมื้อวานนี้มื้อซืนนี่ไปอยู่หรอว่ะ มื้อนี้คิดว่าอยากพักผ่อนแล้วว่ะ ก็เลยมาเปิดคลินิก
อืม
<laughs> เวลาพักผ่อน
พักผ่อนแล้วนี่
เวลาพักผ่อนของเพิ่นคือเป็นเงินเป็นคำดีเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ
ให้เพิ่นสิด้วยเนาะ
ท่านเพิ่นสิรวยเนาะเพื่อนเพิ่นก็ถอยหลัง ฮึบ มีแต่เมื่อเฮาบัดนี้ เช้าเริ่มนี่เด้อเด้อ นอนเด้อเมื่อกินนมแล้วกินยาเด้อ
ยิ้มได้กี่ได้หยอกเพิ่นยิ้มเปื่อยเปื่อยใช่
อืม
อืม
ไข้ก็สามสิบเก้าสี่สิบจัดว่าหมอจุก
โอ้ขึ้นเด้
ตัวฮ้อนนะ
อืมสามสิบเก้าปลาย
ฮ้อนจนฮ้อนแล้ว
แห้งแห้งเลย
บ่
เช็ดเอาเด้อยันช็อกยันหยังเด้อ
หัวหัวนี่ฮ้อนแต่ว่าอย่างแขนขาต้นโตบ่ได้ฮ้อนปานใด
อืมหัวนี่
ฮ้อนแต่หัว
คืนนี่ก็เที่ยวเสร็จในคืนอยู่คืนนี้
ฮ้อนติ เช็ด เอาน้ำเข้าเช็ด
โอ้สามแปดสี่สามเก้าสี่สิบ
สามสิบเก้าปลายแล้วว่านะ
สามสิบเก้านี่นัก
สามสิบเก้าจุดเท่าไหร่นะ
อืม
ถ้าว่านะ ดีถ้าเราอยู่ที่นี่กันไปเนาะหมอเราเบียดบัดสิยาวพี่น้องเอ้ยเพิ่นให้นอนหลายคืนนั่นน่ะ
เบิดหลายอยู่เด้เนาะ
เบิดหลายบัดนี้เพราะว่าเพิ่นให้นอนราคาค่านอนเพิ่นก็คิดเป็นคืนเด้ อืม
เป่าหัวนะหมดจุด
นี่ อืมเป่าหัวเนาะ
อยู่แล้วเก็บบ่อยู่
ดวงตาเพิ่นหากะสิให้เมื่อกี้นี่
ก็ให้กี่นี่ออกปุ๊บเลย
เออ
ให้ปั๊บออก
ดวงตาหากะสิให้กี้นี่พอท่านได้จับซ้ำ
หมดมือหดวันครับ
หลวงตามอบให้บ่
ดวงตาเราเฮงเด้
โอ้ยเนาะจังได๋ก็ขอขอบคุณขอบใจทั้งหลวงตาเพิ่นหลายๆเนาะ
โอ้ย
โดยพอได้ค่ายาหลานน้อยเด้หั่น
พอได้ค่ายาหลานน้อยมื้อนี้เนาะ
ได้มาก็พอดีได้จ่ายค่ายาหลานน้อยเลยพี่น้องเอ้ย
อ่า
โดยโอ
ขอขอ้บคุณขอบใจ
ยเนาะ
แม่นได้
ขอบใจ
หลายๆทาง
มือเช้าออกมือแรงครับ
หลวงตาอยู่ดี
หลวงตาเพิ่นอยู่ทางฝั่งไทย
หมู่แม่น
ได้ปุ๊บออกปั๊บ
บ่เนาะ
แม่นฝั่งไทยโคราชบ่เฒ่า อืม
อ่าก็ขอขอบคุณขอบใจทั้งลูกกับบ่มีหยังตอบบุญแทนคุณมีแต่คำเว้าคำจาเนาะให้อยู่เย็นเป็นสุขความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีอายุมั่นขวัญยืนเนาะ ให้อย่าพานม่านอย่าเบียดเดินทางไปไสมาไสก็ตลอดปลอดภัยเด้อเนาะอาญาเด้อเนาะอ่าขอขอบคุณขอบใจหลายๆสา
โดยสาธุ เนาะ
ธุเนาะลูกก็
พอได้
แห้งปี
ซอยเกื้อหนุนลูกหลานนี่แหละ
บ่มีหยังตอบแทน เลยเนาะ
โดย
อ่า
สั่นแล้วเนาะ
พ่อแม่เจ็บป่วยบ่เป็นหยัง
โดย
แต่ลูกนี่เจ็บนี่เว้าบ่ได้นี่ลูก
ต้องมาก่อนนะเนาะพ่อแม่ได้ นักกว่าลูกอีก
เว้าบ่ออกพี่น้องเนาะ
ลูกเป็น
<laughs> เขาเอาเอาเป็นว่าขอบมุกขอบใจทั้งอาญาเพิ่นหลายๆเนาะเจ้า
โดย เอาเนาะ
เจ้าเด้อลูกเด้อ
เช้าแล้ววันนี้เนาะเธอเนาะเมื่อกินยาลูกเด้อสาวแพทย์เพิ่นบอกอยู่กินนี่ <coughs> เพิ่นออกเวรเดี๋ยวนี้
เอาออกมาปิดพอดี
อืม เฮาก็ไปรับลูกนะไปตุ้ยไปได้เฮาก็ได้
เอ้าบ่ได้แวะซื้อหยังเลยเด้
เออน้ำได้เท่า น้ำกินบ่มี
ข่อยก็อยากได้นมลูกอยู่เด้อ
แม่นแม่นไปไป <laughs> ลืมเลย
เมื่อว่าง
เออเมื่อเฉยน้ำกินก็เบิด ไปแวะที่มัดก่อน อ่าพี่น้องไอ้เนาะไปส่งน้องอินเตอร์อยู่เฮือนส่งสาวนางบ่เพิ่งเพิ่นเรียบร้อยแล้วมาอุ่นเอียนแม่ตุ้ยคือเก่าวันนี้พี่น้องไอ้เนาะ ทาง อ้ายฮักว่าบุญเพิ่นเอาตู้มาเปิดอุ่น นำแม่ตุ้ยมื้อนี้เนาะ พออุ่นให้อุ่นหน้าเรานี่แหละเสียงเริ่มตึมตั้มม่วนซื่น พี่น้องเพิ่นคอมเมนต์ว่าคือบ่เต้นรำวงให้เบิ่งแหน่ว่ะ เปิดเพลงเต้นบ่ได้พี่น้องเนาะอัน YouTube มันอยากปิดเลย ก็เลยได้พากันนั่งกินส้มตอกส้มตำกันนั่งดินนั่งหัวกันนี่แหละพี่น้องเนาะเบาเสียงมาเนาะ เบาเสียงอาบุญแล้วก็อ้ายอาบุญ แล้วก็เสี่ยว เขาพอน้องเชอรินเพิ่นมาแต่ฝั่งไทยเนาะสองผัวเมีย ดินสงกรานต์แล้วก็สิไปสู่เวียกสู่งานอยู่ฝั่งไทยคือเก่าว่าซั่นเนาะ เอาทางแม่น้องเชอก็สิขอม่วนชื่นอุ่นน้ำไม่ตุ้ยก่อนจักมื้อพี่น้องเอ้ยเพราะว่า มื้อที่หนึ่งมื้อที่สองแม่น้องเชอขายเครื่องอยู่เฮือนเนาะอยู่หน้าบ้าน บ่ได้ไปไสพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ขอปิดห้านมาอยู่น้ำไม่ตุ้ย ให้เราม่วนน้ำกันก่อนมื้อนี้เนาะอันใดก็เอา ใจไม่ตุ้ยเราก่อนเนี่ยเราเหงาพี่น้องเอ้ย บางมื้อก็ อาอินกับอาบุญเพิ่นขึ้นไปดินน้ำอยู่หน้าบ้านพุ่นนี่เนาะแล้วก็เราอยู่กับเอ้ยนิวสินะยันเราเหงา มื้อนี้ก็พากันมา พาเราเต้นก่อนชวนเราเต้นก่อนพอเรา <laughs> พอเราบ่เหงาพี่น้องเอ้ย เอามาฮอดมาถึงแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะขอบคุญขอบคุณพี่น้องเด้อเป็นกำลังใจให้ลูกให้หลานเนาะโชคดีปีใหม่ โชคมานร่ำรวยเด้อพี่น้องเด้อเนาะสำหรับคลิปนี้แมงเชอ ขอโตไปแล้วลาแล้วพี่น้องเอ้ย สบายดีเบิดสุขุสุคนเนาะ